5 ทางลัดที่จะทำให้คุณมีเงินเก็บภายในระยะเวลา 1 ปี มีอะไรบ้างนะคะ ตั้งเป้าหมายค่ะ อันดับแรกเราต้องตั้งเป้าหมายเลยค่ะว่าเราอยากจะออมเงินเท่าไหร่นะคะ 11,100,001 ล้านค่ะ เราตั้งเป้าไว้เลยค่ะว่าเราจะออมเงินเท่าไหร่ค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในชีวิตของเราให้เราตัดออกไปก่อนนะคะ ถ้าเราอยากออมเงินนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นมีอะไรบ้างที่ไม่จำเป็นในชีวิตของเราให้ลดลงค่ะ ข้อต่อมาค่ะ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้ว่าเรามีรายรับเข้ามาเท่าไหร่นะคะ รายจ่ายของเราเท่าไหร่ ถ้าเกิดเรามีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะ เราก็จะต้องทำข้อต่อมาเลยค่ะ ก็คือการหารายได้เพิ่มนะคะ การหารายได้เพิ่มจะทำให้เรามีเงินออมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการหยุดการสร้างหนี้ใหม่ค่ะ การหยุดการสร้างหนี้ใหม่จะทำให้เรามีเงินออมมากยิ่งขึ้น ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์เลย